คลิปนี้นะครับเราก็จะมาเรียนกันเรื่องการออกเสียงพยางค์ที่มีเสียงสระเอออยู่ท้ายพยางค์หรือภาษาจีนเราจะเรียกว่าเอ๋อขว้ายินคราวนี้มาดูคำที่อยู่ในวงเล็บด้วยกันก่อนนะครับอ่ะมันจะเป็นตัวอักษรจีนนะเผื่อว่าจะทำให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้นคำว่าเอ๋อขว้าเดี๋ยวพี่คุณเขียนโยงออกมาเป็นความหมายข้างล่างนะครับแปลว่า คำที่ทำให้เป็น เสียงเออหรือว่าคำที่มีเออ ลงท้ายหลักๆแล้วก็คือว่าให้ทุกคนจำไว้เลยว่าถ้าเกิดว่าเห็นตัวเอออยู่ท้ายคำหรือว่าท้ายพยางค์แล้วปุ๊บเราจะต้องมีการห่อลิ้นหรือว่าม้วนลิ้นนั่นเองนะครับคราวนี้มาดูคำว่ายินคำว่ายินตัวเนี้ยมันแปลว่าเสียงถูกไหมดังนั้นเอ๋อฮว่ายินก็คือเสียงที่มีตัวเอออยู่ท้ายพยางค์ซึ่งเราจะต้องม้วนลิ้นนั่นเองนะครับคราวนี้เขาบอกว่าอะไรภาษาจีนกลางนะครับคือภาษาที่มาจากสำเนียงภาษาปักกิ่งถูกไหมและใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันแต่ว่าไม่ใช่คนปักกิ่งทุกคนจะพูดภาษาจีนสำเนียงจีนกลางได้นะครับเพราะว่าสำเนียงคนปักกิ่งเนี่ยครับทุกคนจะมีการห่อลิ้นมากดังนั้นเวลาที่เขาพูดเนี่ยเขาก็จะเออเออมีการห่อลิ้นอยู่ด้านในดังนั้นเมื่อมีบางคำที่เกิดการผสมเสียงเออเข้าไปอยู่ด้านท้ายพยางค์แล้วเนี่ยเราจะต้องห่อลิ้นไอสิ่งนี้แหละเราเรียกว่าเอ๋อขว้า ดังนั้นนะครับเรามาดูที่ดอกจันที่พี่คุณทำสีแดงด้านล่างนะครับคำอ่านเนี่ยจะถูกย่อเหลือแค่ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว R อยู่ท้ายพยางค์และอีกข้อหนึ่งเลยก็คือมันยังคงมีตัวอักษรจีนเอออยู่ด้านหลังนั่นเองอ่ะพูดง่ายๆเลยนะก็คือหลักๆอยู่สองข้อข้อแรกมันก็ยังจะมีตัวเออตัวอักษรจีนตัวเนี้ยอยู่ข้างหลังพยางค์และอย่างที่สองก็คือมันจะเหลือแค่ตัว R มันจะไม่ใช่ตัว E กับตัว R ละเหลือแค่ตัว R อย่างเดียวอันนี้คือหลักสำคัญสองข้อนะครับอ่ะเรามาดูที่ตัวอย่างไปพร้อมๆกันเลยนะครับมาดูข้อที่หนึ่งตัวอักษรจีนที่พี่คุณขีดเส้นใต้สีแดงทุกคนจะเห็นว่ามีอยู่สองตัวอักษรถูกไหมมาดูที่ตัวอักษรที่พี่คุณทำยึกยือนะครับมันก็ยังคงเป็นตัวอักษรจีนตัวเอออยู่ท้ายพยางค์แต่ทุกคนลองมาดูที่พินยินที่อยู่ถัดมานะครับมันจะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว R อย่างเดียวละดังนั้นเราจะเขียนพินอินแบบนี้ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่นะดังนั้นเราจะเหลือแค่ตัว R อย่างเดียวดังนั้นคำนี้พินอินจะอ่านว่าอะไรครับ อ่านว่า nar อย่าลืมม้วนลิ้นเนาะ nar อีกครั้งหนึ่งครับ nar คำนี้เนี่ยเป็นคำสรรพนาม อ่ะภาษาไทยพี่คุณ <laughs> เป็นคำสรรพนามนะครับ แปลว่า ที่นั่น ดังนั้นเป็นการบ่งบอกสถานที่นะครับ อ่ะอีกครั้งหนึ่งนะ 那儿那儿แปลว่าที่นั่นนะครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างข้อที่สองครับ มาดูที่ตัวอักษรจีนก่อนเลย ตัวหลังสุดเหมือนเดิมเลยก็คือยังคงมีตัวอักษรจีนที่เป็น er อยู่ด้านหลังสุด แต่พินยินทำไมครับ เหลือแค่ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว R อย่างเดียวแล้วเนาะ ดังนั้นคำนี้จะอ่านว่า 这儿这儿อีกครั้งหนึ่งครับ 这儿ม้วนลิ้นด้วยเนาะ ดังนั้นเราจะเห็นพินอินรูปนี้ไหม ไม่ใช่ เหลือแค่ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว R ที่เอาไปประกอบกันกับตัวข้างหน้านะครับ คำนี้เนี่ยเป็นคำสรรพนามเหมือนกัน แปลว่าที่นี่ ที่นี่ อ่ะ มาอ่านอีกครั้งหนึ่ง 这儿这儿อย่าลืมม้วนลิ้นนะครับ ต่อไปเรามาดูข้อที่สามครับ มาดูที่ตัวอักษรจีน ทุกคนจะเห็นว่ามันยังมีตัวอักษรจีนตัว er อยู่ อ่ะ ลองมาดูพินยิน พินยินปุ๊บ เหลือแค่ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว R อย่างเดียวละ แล้วก็ผนวกกันเข้าไปกับพินยินที่อยู่ด้านหน้า เห็นไหม ดังนั้นคำนี้จะอ่านว่าอะไรครับ อ่านว่า ควา ม้วนลิ้นนะ อีกครั้งหนึ่งมา ควา ควา คำนี้เนี่ยเป็นคำนาม แปลว่าดอกไม้ ดังนั้นเราก็จะไม่เขียนพินอินแบบนี้ เออ มันก็จะไม่เป็น er มันจะเหลือแค่ตัว r อย่างเดียว แล้วก็เอาไปติดด้วยกันนะครับ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างที่สี่นะครับ ตัวอย่างสุดท้าย มาดูที่ตัวอักษรจีนเห็นไหม มันก็ยังคงมีตัว er อยู่ด้านหลังสุด แต่พินอินเป็นยังไงครับ เหลือแค่ตัว r อย่างเดียว ดังนั้นคำนี้จะอ่านว่าอะไรเอ่ย อ่านว่าเหลียวเทียร์อย่าลืมม้วนลิ้นนะเหลียวเทียร์มันก็จะไม่ใช่เหลียวเทียนเอ๋อที่ออกเป็นชัดขนาดนั้น มันจะถูกควบเข้าไปด้วยกันนะครับ มาอีกครั้งหนึ่งนะเหลียวเทียร์เหลียวเทียร์คำนี้นะครับเป็นคำกริยา แปลว่าพูดคุย การพูดคุยในเชิงเหลียวเทียร์คือการพูดคุยไร้สาระ มันคืออ่ะถ้าเกิดว่าจะให้พี่คุณพูดนะ เดี๋ยวพี่คุณจะแปลเป็นเมาส์มอย อันนี้คือการพูดคุยแบบเหลียวเทียร์พูดคุยเล่น พูดคุยคิกคักแบบนี้นะครับ เรามาอ่านทั้งสี่คำไปพร้อมๆกันนะครับ อ่ะมาเริ่มเลยนะ คำแรกอ่านว่า 那儿那儿แปลว่าที่นั่น คำที่สองครับ 这儿这儿แปลว่าที่นี่ คำที่สามครับ 花儿花儿แปลว่าดอกไม้ และคำสุดท้ายครับคำที่สี่เหลียวเทียร์เหลียวเทียร์แปลว่าพูดคุยเมาส์มอย ต่อไปนะครับ ท้ายคลิปพี่คุณก็จะมีแบบฝึกหัดตัวอย่างอยู่ ห้า ข้อ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้เห็นภาพกว้างมากขึ้นว่า เอ้ย ในแต่ละคำเนี่ยจะออกเสียงเอ๋อควายยินยังไงบ้างนะครับ เรามาดูแบบฝึกหัดพูดพยางค์ที่ลงท้ายด้วยเอ๋อคว้ายินไปพร้อมๆกันนะครับ ในหน้านี้เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ข้อนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้ฝึกสะกดแล้วก็ฝึกอ่านไปพร้อมๆกันนะครับอ่ะเรามาดูที่คำที่หนึ่งกันเลยคำที่หนึ่งเนี่ยน่าจะอ่านว่าอะไรเอ่ย ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่คล่องพินยินสามารถฝึกสะกดไปก่อนได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่คล่องแล้วสามารถอ่านในใจแล้วถ้าเกิดว่าพี่คุณอ่านแล้วเรามาดูอีกทีนึงว่าเฮ้ยเราอ่านตรงกันไหมนะครับคำที่หนึ่งอ่านว่า โคเวอร์ โคเวอร์ ดังนั้นทุกคนจะเห็นว่าพินยินมันจะมีแค่ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว R แค่ตัวเดียว แต่พอมาดูที่ตัวอักษรจีนแล้วครับมันทำไมมันยังมีตัวอักษรจีนตัว R อยู่เหมือนเดิม คำนี้เนี่ยเป็นคำนามแปลว่ารสชาติ แต่ว่าพี่คุณยังไม่อยากให้ทุกคนโฟกัสที่ความหมายสักเท่าไหร่ เพราะว่าเราอยากจะให้โฟกัสเรื่องการพูดพยางค์ที่ลงท้ายด้วย er ดังนั้นทุกคนอย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดว่าเห็นตัวอักษรตัวนี้ปุ๊บจะต้องมีการห่อลิ้นเกิดขึ้นนะครับอ่ะมาอีกครั้งหนึ่งคำที่หนึ่งอ่านว่า โคเวอร์ โคเวอร์ อย่าลืมม้วนลิ้นนะอ่ะต่อไปเรามาดูคำที่สองครับคำที่สองน่าจะอ่านว่าอะไรเอ่ยเออมาค่อยๆนะครับค่อยๆนะ คำที่สองอ่านว่า เข่าหวา อีกครั้งหนึ่งนะครับ เข่าหวาอย่าลืมม้วนลิ้นนะคราวนี้เช่นเดิมเลยก็คือพินยินมันจะมีแค่ตัวอักษรภาษาอังกฤษแค่ตัว R อย่างเดียว คราวนี้ทุกคนไปดูที่ตัวอักษรจีนนะครับยังคงมีตัวอักษร er อยู่เหมือนเดิมคำนี้เนี่ยเป็นคำ adjective นะครับที่คุณเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษ A D J มันก็คือคำคุณศัพท์นั่นเอง แปลว่าน่าสนุกหรือว่าน่าสนใจนะครับมาคำนี้อีกครั้งหนึ่ง เขาวาร์ เขาวาร์ดังนั้นเวลาอ่านคำว่า วาร์ มันก็จะไม่เก็บคำว่าอึนไปซะหมดเลย อีกครั้งหนึ่งนะ พี่คุณจะพูดแค่คำว่า วาร์ อย่างเดียวนะ มา หนึ่ง สอง สาม วาร์ วาร์ มันเหมือนกับจะกลืนเข้าไป คือเราก็จะไม่พูดว่าหวานหรอเราจะไม่แยกเสียงชัดเจนขนาดนั้น จะรวบเป็นคำเดียวเลยนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะ แค่คำว่า วาร์ คำเดียวนะ มา วาร์ วาร์ เห็นไหมครับ มันก็จะไม่มีเสียงอึนที่เป็นตัว n อ่ะ คราวนี้ทั้งหมดนะ ทั้งคำนะครับ ทั้งคำนะ เขาวาร์ เขาวาร์ ดังนั้นมันจะไม่เป็นเขาวันเนอะ มันจะไม่เป็นแบบนี้ อ่ะ ต่อไปเรามาดูคำที่สามครับ คำนี้น่าจะอ่านว่าอะไรเอ่ย เออ ค่อยๆนะ คำนี้อ่านว่า เจ้าเชื่อ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เจ้าเชื่อ ดังนั้นม้วนลิ้น เพราะว่ามีตัว เอ อยู่หลังสุดเป็น เอ ฮวายิน พินยินมันก็จะมีแค่ตัว R แค่ตัวเดียว พอมาดูที่ตัวอักษรจีนปุ๊บยังคงมีตัว เอ เหมือนเดิม คำนี้เนี่ยเป็นคำกริยาแปลว่าหาเรื่อง เนี่ยทุกคนมาลงคอร์สเห็นไหมหาเรื่อง <laughs> หาเรื่องมาเรียนภาษาจีน เนี่ยนั่งสบายๆนอนตากแอร์อยู่ที่บ้านนะเนี่ยหาเรื่องเจ้าเชื่อ เจ้าเชื่อ โอเคมาไม่เป็นไรเราหาเรื่องแต่ว่าเราได้พัฒนาตัวเองเนาะมาดูคำที่สี่ครับผมคำที่สี่จะอ่านว่าอะไรดีมาอ่านว่าอะไรดีครับ ค่อยๆนะคำที่สี่อ่านว่า คุยเป๋อ อีกครั้งหนึ่งนะครับมาช้าๆนะ คุยเป๋อ พอมาดูที่ตัวอักษรจีนแล้วปุ๊บทำไมครับมันมีตัวเอเข้ามาด้วยคราวนี้เนี่ยความหมายของมันนะครับแปลว่าขาดทุนคำนี้เนี่ยเป็นคำกริยาแต่ว่ายังไม่ต้องไปโฟกัสคราวนี้เรามาดูแค่คำว่าเปิดคำเดียวก่อนถ้าเกิดว่าใครที่ยังออกเสียงไม่ได้นะพี่คุณจะบอกทริคส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่ามีตัวสะกดที่เป็นนาสิกหน้าหรือว่านาสิกหลังเนี่ยมักจะถูกกลืนเสียงเข้าไปเลยดังนั้นเราก็จะไม่พูดว่าเปิ่นเออ เปิ่นเนอเราก็จะไม่พูดแบบนี้ไม่แยกกันอย่างชัดเจนเพราะว่ามันกลายเป็นพยางค์เดียวไปแล้วดังนั้นถ้าเกิดว่าจะอ่านทั้งคำของข้อที่สี่นะครับมันก็จะอ่านว่า คุยเปิด คุยเปิดถ้าเกิดเอาแค่พยางค์หลังตัวเดียวนะมาพร้อมกันนะหนึ่ง สอง สาม เปิด เปิดมันก็จะเหมือนกับตัว N ตัวอึนที่เป็นนาสิกหน้ามันถูกกลืนเข้าไปเลยแทบจะไม่ได้ยินเลยมาอีกครั้งหนึ่งนะเปิด เปิดอ่ะถ้าเกิดว่าพี่คุณเขียนมันก็จะเป็นแบบนี้เปิด เปิดถูกกลืนเข้าไปเลยแล้วก็เออออกมาแทนมันจะชัดกว่าอ่ะต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่ห้ามีลักษณะคล้ายกันเนาะเป็นนาสิกหน้านะอ่ะคราวนี้คำที่ห้าน่าจะอ่านว่าอะไรครับ คำนี้อ่านว่า โฉจั่ว มาอีกครั้งหนึ่งนะ โฉ จั่ว คำนี้เป็นคำนามนะครับแปลว่าผ้าเช็ดหน้าอ่ะพี่คุณย้ำนะตัวพินยินมันมีแค่ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว R อย่างเดียวแต่พอมาดูที่ตัวอักษรจีนปุ๊บทำไมฮะเป็นสีแดงยังคงมีตัว R เหมือนเดิมคราวนี้แค่คำว่าจั่วคำเดียวนะมันก็จะมีลักษณะคล้ายกันอ่ะพี่คุณเขียนแบบนี้อ่ะจั่วจริงๆแล้วพินอินไม่ถูกนะแต่ว่าจะให้ทุกคนเห็นภาพว่ามันออกเสียงในลักษณะแบบไหนตัวอื่นที่เป็นนาสิกหน้ามันถูกกลืนเข้าไปเลยดังนั้นเวลาออกเสียงอ่ะมันก็จะเน้นที่เอ๋อฮวายินดังนั้นถ้าเกิดว่าออกแค่ตัวนี้นะออกแค่ตัวนี้นะอ่ะมา จั่ว จั่วถ้าเกิดว่ารวบทั้งคำเลยนะครับผ้าเช็ดหน้าอ่านว่าโฉจั่วโฉจั่วถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้มาเรามาพร้อมกันหมดเลยนะทั้งหมดห้าคำนะครับคำละสองครั้งเริ่มตั้งแต่คำที่หนึ่งนะครับมาคำที่หนึ่งครับโขเวอร์โขเวอร์คำที่สองครับเข่าวัร์เข่าวัร์ต่อไปคำที่สามครับเจ้าเช่อเจ้าเช่อต่อไปคำที่สี่ครับคุยเป๋อคุยเป๋อและคำสุดท้ายคำที่ห้าครับโฉจั่วโฉจั่วดังนั้นสรุปสั้นๆก่อนที่เราจะปิดคลิปนะครับเรื่องเอ๋อฮว่าเยียนหลักๆแล้วมีอยู่สองข้อข้อแรกเลยก็คือตัวอักษรจีนเนี่ยยังคงเป็นตัวเออยู่แต่ว่าพินยินจะเหลือแค่ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว R อย่างเดียวอย่างที่สองนะครับเรื่องการออกเสียงถ้าเกิดว่าเราเห็นตัวอักษรจีนตัวนี้ปุ๊บนั่นหมายความว่าเราจะต้องห่อลิ้นทันทีนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ตามไม่ทันสามารถดูคลิปนี้ย้อนได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดดูแล้วพี่คุณผมยังสงสัยอยู่เลยผมมีคำถามสามารถถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านทาง LINE เลยนะครับ